พี่น้องครับสำหรับหลายคนที่ถามว่าสูตรแห้งกับสูตรน้ำของสูตรน้ำหมักปลาทะเลนะครับ สามารถที่จะ หมักสูตรไหนดีนะหมักได้ทั้งสองสูตรอ่ะและหลายคนก็ถามว่าแล้วคำว่าสูตรแห้งเนี่ยมันมีน้ำไหมอ่ะมาดูกันครับ ผมจะเปิดให้พี่น้องดูเลย อ่ะมือกล้องเข้ามาเลยครับ นี่เลย ตัวนี้นะครับหมักไปเมื่อคลิปก่อนนะฮะจะเป็นสูตรแห้ง ก็คือตอนนี้ลาที่เดินขาวๆนะครับ ได้จากจุลินทรีย์ของ อี เอ็ม นะฮะแล้วก็ ลาจากสับปะรดนะที่บดละเอียดอย่างดีนะครับเห็นไหมมีน้ำไหมฮะ ฮะ จะมีน้ำเดี๋ยวผมเอาไม้มากวนให้ดูครับ นี่นะฮะก็คือ สูตรแห้งมีน้ำไหมตอบไปเลยว่ามี นะอันนี้หมักได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะแต่ว่า ถ้าเราหมักไปสามเดือนนะครับ พวกเนี่ยกากตะกอนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ คุณไม่ต้องคิดมาก แต่ว่ามันจะเนียนมากกว่านี้ ถามว่ากลิ่นนะครับ เหม็นไหมมันมีกลิ่นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นเน่านะก็คือเป็นกลิ่นของจุลินทรีย์ กลิ่นของปลาทะเลบดละเอียด แล้วก็สับปะรดนะครับ ตัวนี้นะครับหมักอะไรบ้างสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมานะจะมี ปลา เจ็ดจุดห้า สับปะรด เจ็ดจุดห้า อันนี้เป็นชุดเล็กทางบริษัทนะครับจำหน่ายนะถ้าใครมีสูตรก็สามารถทำตามได้ ปลา เจ็ดจุดห้า สับปะรด เจ็ดจุดห้า นะครับบดละเอียดอย่างดีนะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดง หนึ่งกิโลกรัม นะฮะแล้วก็จะเป็น อี เอ็ม หนึ่งแก้วขึ้นไป เท่านั้นเลยครับ ใส่ไปสี่อย่างนะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้ สูตรแห้งมีน้ำครับ ได้น้ำจาก ปลาบดนะ ปลาบดก็มีน้ำ สับปะรดก็มีน้ำนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เนี่ยก็มีน้ำเนี่ยสูตรแห้ง ถ้าเราไปขยายหนึ่งต่อสี่เนี่ย ก็จะได้ค่าปุ๋ยที่เรียกว่าสูงเกินหมื่น ไมโครซีเมนทั้งที่ขยายแล้ว แต่ถ้าเป็นสูตร อี เอ็ม นะครับ ไม่ต่ำกว่า แปดพันห้าร้อย อยู่ดีนะครับ จนถึงหมื่นกว่า ส่วนใหญ่วัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นต้นๆนะครับ แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสสุดท้ายครับ ไปดูหน้างานจริงว่าใช้ได้หรือเปล่านะ เพราะการวัดเนี่ยก็เป็นการกะเกณฑ์ที่ดีนะครับ เป็นการรู้ข้อมูลที่ดี แต่ว่ามันจะไม่แยกธาตุอาหารนะครับ สุดท้ายอ่ะของปลาทะเลอ่ะมันดีตรงไหนบ้างหนึ่งใบใหญ่ ถ้าคุณใช้ต่อเนื่องนะ แต่คุณต้องใช้ให้เป็น อย่างเช่น ผักสวนครัวเนี่ยใช้น้อยๆบ่อยๆ ถ้าคุณไปให้เยอะนะครับ เกินความจำเป็นเนี่ยมันจะชะงัก คล้ายๆว่าเหมือนเด็กอะครับ อาจะกินอาหารอ่อนๆ แต่ว่าเราให้กินแบบอาหารหนักๆเงี้ย มันก็จะช็อกนะ ให้น้อยๆ ประหยัดด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยวันนี้จะพาทุกคนมาดูสูตรแห้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับ สูตรที่หมักน้ำ อี เอ็ม นะ แล้วก็ใส่น้ำด้วย แต่สูตรนั้นนะครับ ข้อเสียก็คือจะเปลืองเรื่องวัตถุดิบเพิ่มเติมอีกก็คือเป็นกากน้ำตาลนะ แต่มันจะเป็นน้ำได้ดีมากนะครับ และไปขยายหนึ่งต่อสี่เหมือนกัน ถ้าทำดีๆนะครับ แบบเนี้ยมันเข้มข้นมาก คุณจะขยายหนึ่งต่อห้านะครับ ค่าปุ๋ยก็ยังอยู่ราวๆนะครับ แปดพันห้าร้อยถึงหมื่นกว่าอยู่อยู่แล้วนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็คือยังแรงเพราะว่าคุณผู้ชมก็เห็นนะครับว่าเนี่ยทั้งหมดเนี้ย ไม่มีน้ำเลย นะหมักแค่อาทิตย์นึงเริ่มละเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะฮะแต่ถ้าใครอยากให้กลิ่นกริบเลยนะครับเปลี่ยนจากน้ำตาลทรายแดงนะเป็นกากน้ำตาลนะหรือจะใส่ร่วมกันเนี่ยมันจะเซฟกลิ่นได้ไปอีก แต่ถามว่าตัวนี้เหม็นไหมมันก็ไม่เหม็นนะครับพี่น้องถ้าเทียบกับสมัยก่อนโอ้โห ไม่อยากจะสืบนะครับ ตัวนี้สูตรน้ำนะครับตัวนี้หมักชุดจัมโบ้นะก็คือวัตถุดิบนะครับอย่างละสามสิบกิโลกรัมถามว่าทั้งสูตรแห้งและ สูตรน้ำนะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือจะมีตะกอนโรยมาอ่ารอยมาด้านหน้ามันจะเป็นกากนะครับ แล้วหลังจากนี้ถ้ามันครบสามเดือนมันก็จะตกตะกอนไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีรอยส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนอ่าหมักแบบน้ำเนี่ยข้อดีก็คือเนี่ยเวลากวนมันจะง่ายนะครับเพราะว่าน้ำมันเยอะอยู่แล้ว แต่สังเกตนะครับด้วยวัตถุดิบชั้นดีนะครับบดละเอียดเนี่ย แล้วก็แช่แข็งด้วยทำให้กลิ่นนะครับมาถึงเราเนี่ยมันไม่เหม็นนะแล้วหมักต่อแบบทำสดๆครับมันจะดีที่สุดแล้วครับ แล้วตัวนี้ใส่ อี เอ็ม ไปนะครับวันนั้นประมาณลิตรเลยนะ ถ้าใครมีน้อยก็ใส่ประมาณหนึ่งแก้วขึ้นไปได้นะครับเห็นไหมมันจะมีการเรียกว่าการย่อยนะครับตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับเห็นไหมมันจะมีฟองจากยีสต์เพราะว่ากลุ่มของ อี เอ็ม เนี่ยเป็นจุลินทรีย์นะครับที่มีแต่ถ้า ใครที่ยังไม่มีมาเติมทีหลังได้อย่างเช่นสับปะรดเนี่ยมันก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ดีเหมือนกัน นี่เห็นไหมครับกวนง่าย แล้วแล้วถ้าเรากวนเนี่ยมันช่วงแรกอะครับมันจะมีปฏิกิริยา ของอ่าเรียกว่าการหมักนะครับ ตัวนี้กลิ่นน้อยน้อยแบบน้อยเลยครับ แต่ถ้าคุณใส่น้ำตาลไม่พอในสูตรน้ำนะคุณประหยัดเนี่ยไม่ได้เลยมันจะเหม็นมากนะฮะเห็นไหม อันนี้แค่หนึ่งสัปดาห์ทั้งสองถังให้เห็นจ่าๆเลยครับว่าสูตรน้ำกับสูตรนี้แต่สูตรนี้ที่มันเยอะไม่ใช่อะไรหรอกนะครับสูตรอันนี้ใส่จัมโบ้นะครับจีกองนะปลาสองสับปะรดสองนะฮะอ่ะโอเคผมมาอัปเดตเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ถามนะครับว่าสูตรแห้งกับสูตรน้ำเป็นยังไงแล้วสูตรแห้งมีน้ำไหมมีครับได้มาจากไหนก็เห็นกันแล้วนะครับส่วนหน้าตานะครับให้เห็นกันชัดๆเลยว่าหนึ่งสัปดาห์ประมาณนี้ครับ
Okay.
แอทฟิชเฮดเก้าเก้า